ตามรอยเท้าพ่อวันนี้ยังคงพาไปดูการมีส่วนร่วมของการสร้างความเข้มแข็งสู่ชุมชน ของชุมชนบ้านคลองตาอินจังหวัดจันทบุรี นอกจากการสร้างเสริมอาชีพแล้ว กระบวนการมีส่วนร่วมเพื่อสร้างความเข้มแข็งในชุมชน ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้ มีการพัฒนาในด้านต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ และนำมาซึ่งความพออยู่พอกิน
การที่หมู่บ้านคลองตาอินแห่งนี้นะครับได้มีโอกาสเข้าไปรับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากนี้ก็ยังเป็นตัวแทนของจังหวัดจันทบุรีที่ไปจัดนิทรรศการศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับก็เป็นการที่สร้าง ความภาคภูมิใจในการ ร่วมกันทำงานจนพัฒนาหมู่บ้านมาได้ในระดับนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่เหมาะสมยิ่งแล้วครับที่จะเป็นหมู่บ้านต้นแบบดีเด่น เรื่องของการพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับ
พี่น้องประชาชนชาวบ้านคลองตาอินก็ประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะ ยกระดับความสุขของตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของความพึงพอใจที่ได้รับจากหน่วยงานราชการที่เราได้เข้ามาช่วยในการส่งเสริมให้เกิด ความสมบูรณ์พูนสุขนะครับให้สมกับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยครับ
จะถือว่าบ้านคลองตาอินเนี่ยเป็นจุดแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงได้ได้อย่างดีมากเลย เพราะว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยได้ถือว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบนะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นบ้านพี่ ก็เอาหลักการการดำเนินชีวิตแบบนี้ไปขยายผลต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ คนละตำบลกัน ซึ่งถือว่าการดำเนินชีวิตในการน้อมนำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำรงชีวิตเนี่ยทำให้วิถีชีวิตของเขามีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่อย่างพอเพียงแล้วก็ไม่ประมาทด้วยนะคะ
ก็ขอขอบคุณพัฒนาชุมชนมากๆที่มาให้ตรงนี้เนาะแล้วป้าก็มีรายได้เสริม แล้วหลังเหลือจากเรากินอ่ะเรากินปกติเราก็ทานไข่อยู่แล้ววันวันหนึ่งอ่ะ ก็ขอขอบคุณเขามากๆกันแหละ <laughs> ที่เขามาให้ความรู้เราตรงนี้ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ไม่มีรายได้เสริม
เรื่องราวของชุมชนบ้านคลองตาอิน ตำบลคลองพลู เป็นอีกหนึ่งในความสำเร็จของการเดินตามรอยเท้าพ่อ กับแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำมาซึ่งความสุข บนความพออยู่พอกิน และสร้างความเข้มแข็งสู่ชุมชนที่นี่ในวันนี้